โบยไก่บักโจนไง ไก่บักโจนเผา ใหม่ไปหน่อยนึงเลิศสมันแตนเลยโบยมีน้ำจิ้มพร้อมเนี่ย น้ำจิ้มน้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดไก่ปีกใหม่ ปีกใหม่พี่น้องอันใหม่ๆเอาให้ผัวกินโบยเลิศสมันแตนเลยหิมะบัดที่นี่มันลุยพี่น้องไก่บักโจนเผามีผักพร้อมนี่ผัก เลิศสมันแตนคือเก่าหิมะหิมะมาลุยพี่น้องมาลุยมามามาลุยไก่เผานำกันโบยไก่เผาอบปิบ แต่พี่น้อง วันนี้แต่พี่น้องสุขุมสุขสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่โอ้ยเลือดมันแต่มันย่อบ่ได้มันหนักบ่ ไก่ <laughs> มันย่อบ่ได้มันหนักไก่ไก่ไก่เหลืออยู่เคิงหนึ่งบ่เคิงกับหางบ่อู้แม่จ๋าแม่จ๋าบ่ <laughs> พ่อใหญ่ก็อยู่ข้างๆนี่แหละพ่อใหญ่บ่ออกกล้องพ่อใหญ่บ่รออืมพ่อใหญ่เฮ็ดงานเฮ็ดงานสวน เฮ็ดงานสวนหัวก็แล้วหั่นมามาอุ้ยลืมลืมเชียเจ้านี่แต่พี่น้องสุขุสุคน You drink collagen?
No, not yet.
Yeah.
I'll drink it now.
You can put in this one.
Mm-hmm.
ให้พ่อใหญ่เนี่ยดื่มคอลลาเจนเพิ่นแบบว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นเฮ็ดงานปวดแข้งปวดขาสิดื่มคอลลาเจนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งก่อนมาแล้วมาแล้วเห็นบ่ คอลลาเจนให้พ่อใหญ่กินสิเนี่ยพ่อใหญ่กินยาจะพูดกินแบบปวดแข้งปวดขาเดี๋ยวเอานี่ใส่อีกก่อน เห็นบ่ก่อนจะกินคอลลาเจน ลืมจะมันแต่โอ้แนวคนกับเอามาลืม มาแล้วมาแล้วบ่นี่แนวคน นี่คอลลาเจนคอลลาเจนกระป๋องหนึ่งสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเท่านั้นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทให้คนแก่คนเฒ่าให้คนชราให้คนสวยเหมือนยายชมพูกินก็ได้ผิวพรรณจะได้สวยเปล่งปังเต่งตึงแล้วก็ร่างกายจะได้แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยเจ็บตามข้อตามกระดูกเคล็ดขัดยอกมันก็จะค่อยๆหายไปดื่มทุกวันเอาผสมอาหารหรือเอาผสมอ่ะน้ำน้ำดื่มเนี่ยเห็นไหมไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่เนี่ยเห็นไหมใส่ไปเลยหนึ่งช้อนแล้วก็ของพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่ ใส่น้ำผลไม้ใส่น้ำเปล่านี่ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนอย่าลืมนะคะ หนึ่งกระป๋องสามร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอย่าลืมนะคะแล้วก็เอามาผสมอาหารกินได้เลยผิวจะได้สวยๆด้วยไหมผิวสวยผิวขาวเต่งตึงเออเห็นไหมหน้าอกอึม <laughs> เลือดใส่ไม่แต่เลยเนี่ยเอาใส่แล้วก็คนคนคนให้เข้ากันนะคะ มันละลายง่ายไงมันใส่กับน้ำดื่มใส่กาแฟใส่นมใส่ได้หมดทุกอย่างใส่ชาใส่อาหารมันไม่ทำให้รสชาติอาหารเสียนะอืม จะบอกให้เป็นคอลลาเจนผสมอาหารอืมคอลลาเจนผสมอาหารเพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มาอ่ะอันนี้
Thank you.
เลือดสมันแต่เลยเสียก่อนเอาเชียส เชียสบิ๊กเอียมา
Cheers. Okay.
เลือดสมันแต่เลยโอ้ย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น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  ซื้อติดบ้านไว้ให้คนแก่ให้คนชราได้ดื่มได้กินได้ผสมอาหารได้ผสมน้ำดื่ม กินทุกวันวันละหนึ่งช้อนตวงทุกวันวันละหนึ่งช้อนตวงมันก็จะได้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์จะได้ไม่เจ็บปวดเจ็บเมื่อยเจ็บปวดตามข้อตามกระดูกกระเดี่ยวมันก็จะได้ให้หายไปนะคะอย่าลืมนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคอลลาเจนเชอร์มานผสมอาหารนะคะอย่าลืมนะคะ มาปัจจุบันมันลุยแบบนี้มามามาลุยกันลุยกันพ่อใหญ่พ่อสีอีมันหรอยังพูดมาทะเลกินอยู่เมื่อแต่ว่าโอ้ยข้าวเหนียวเดี๋ยวเสียเบิ่งข้าวเหนียวก่อน เลือดสมัยแต่เลยคุณข้าวเหนียวงามงาม งามคือยายชมพู่เลย โอ้ยงามค่ะข้าวเหนียวพ่อใหญ่บ่กินข้าวเหนียวพ่อใหญ่กินกับอันเป็นอันแซนด์วิชพ่อใหญ่กินแซนด์วิชนะเป็นไก่ไก่อบแซนด์วิช เป่าคาถามหานิยมเพียง เห็นเป็นกับหลักแฟนกับลงจำเปะก่อน อืม อืม แซ่บ อืม เลิศ สมัยกันนะ มันกินมาก หนึ่งปูไว้คุณ หนึ่งปูไว้มันทำให้กิน ถามน้องใช้เลิกงานมาก่อน อือ อือ ห่อน น้องปูไว้สองตัวตัวบักใหญ่หนึ่งปูยักษ์ปูยักษ์ปูยักษ์ น้องใช้เลิกงานมาพักลุยเลยบัดนี้อืม อืม ไม่ผักความ นี่น้ำแข็ง หนังมันนี่แซ่บๆมันใหม่เพราะยัง เคี่ยงเคี่ยงบ่ เคี่ยงหมัก หนังแท้ๆบ่ใหม่ดิ ว่าเอาออกจากมัน มันใหม่เคี่ยงหมัก มันเป็นพริกเป็นอันนี้ไหม เป็นพริกเป็นขิง ถ้าตัวมันใหม่ไปเลย มันมองทำนี้
A little bit more chicken.
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปพ่อใหญ่กัน พ่อใหญ่กินไปละขา พ่อใหญ่กินไปแล้วเด้อบ อ่ะ give me plate please hot hot very hot เร็วเร็ว come on come on โอ้โหดูสิมันแต่งเลย นี่ตูดมัน อืม เลิศ ไก่ตัวนี้ครับ ตอนนี้สิบดอลลาร์ สิบดอลลาร์ มาอบ ten dollar this chicken
Yeah?
อืม very big คุ้ม มาที่เป็นเงินไทยกับมัน สองร้อยกว่า สิบดอลลาร์ ตัวละสองร้อยกว่าก็โอเคเลยเนาะ อบเอาเลย เมื่อคืน บอกกับสแกมเมอร์ นี่จะนอนประมาณเที่ยงคืนเที่ยงคืนกว่า I post scammer in my page already this morning.
I see.
<laughs>
I look your Facebook already.
Yeah. <laughs> ไอ้เที่ยงคืน เที่ยงคืนครึ่งประมาณเที่ยงคืนกว่า สแกมเมอร์ มันขอ add ขอ add เฟซเดนพูมา เดนพูกับรับเป็นเพื่อนหรอกเดนพูก็คุยกับมันอ่ะ ผู้ใดอยากมูรายละเอียดกับเบิ่งนะ มันสิส่งมาอีกบ่ล่ะมันสิหัวเนี่ยผู้หูไตมันเนาะ พ่อใหญ่บอกว่า พ่อใหญ่บอกว่ามันถามว่าไหนเถ่าคอยก็บอกพ่อใหญ่เมื่อเด้อืมก็บอกพ่อใหญ่เมื่อเนี่ยแปลเป็นภาษาอังกฤษให้พ่อใหญ่ฟังเมื่อพ่อใหญ่ก็เลยบอกว่า เอาเอาเอาติดเขาสิ บอกมันว่าจะเป็น เด็กอีสานบ้านนอกเฮ็ดไรเฮ็ดหน้า พ่อใหญ่บอกว่า เราบอกมันได้บอกมันนำว่า จะเป็นคนโสดอืม เป็นแม่เลี้ยงลูกเดียว <laughs> มันแนะนำอย่างเงี้ยจังว่าจังว่า อืม แนะนำอย่างเงี้ยบอกเงี้ยเกลียดแล้วบอกเงี้ยเกลียดแล้วสิ เรารู้ก็ยัง ตอนแรกถามมันบอกว่า มันซื้ออย่างมันก็บอกว่ามันซื้อผักชี มานี่เอาไปมามันมันบอกซื้อหนึ่งซื้อไปอย่างซื้อที่สองไปอ่านเอาเด้อ มันนี่พ่อใหญ่ไปเรียกบอกพ่อใหญ่ตั้งพ่อใหญ่กับหัว พ่อใหญ่บอกเป็นก็อย่างจำหัวซื้อเจ้าของไม่ได้สั่น <laughs> เขียนไปบอกเลยเถ่าอ่ะจะเป็นบ้าที่จะจำหัวซื้อเจ้าของไม่ได้ เลยบอกว่าบ่บ่ เดี๋ยวมันสิหูไต่เฮาว่าเฮาหูหูทันมันหรอก บอกกับมันดีๆก่อน ตลกแล้วมันจะเขียนมาอีกบ่ ตาเบิ้งไปยังวะเดี๋ยวฟ้าบอกมันได้แถวฝ่ามันตรงกันไหมเจ้ากันเถอะ <laughs> มันยังไงได้แนะนำเมียดีดีฮะ แล้วจะกินน้ำอีกคนเขา ถ้าติดตามตอนต่อไป ยังพูดผิดรายงานหรอกถ้ามันบอกบอกยังพูดก่อนเดี๋ยวยันมันหูไฟยังพูดก่อน <laughs> ต้องให้เก็บนี่แหละ คุณเสียงยังเสียงมาทางมา มีแฟนคลับเขียนมาหลายค่ะอีหลีเด้ ส่งหอดรูปส่งหอดรูปมาให้ยายผู้เบิงอืมมามาแบบว่ามาปรึกษาสินะยายยายไอ้คนนี้นั่นนะมันส่งเงินมาให้หนูอย่างงู้นอย่างนี้นะ ได้คุยกันด้วยขอวิดีโอคอลกันอย่าไปเชื่อมันเป็นพวกนักต้มตุ๋นเพิ่นกับบ่เสียยายผู้เด้เพิ่นจะดันทุลังหันโอเคดันทุลังกันแล้วก็เชื่อหรอกหันบ่เสียยายผู้ แล้วพวกเจ้าเสียใจ อืมเสียใจบ่พอเสียเงินฟรีพร้อม